สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับวันนี้จะพาทุกท่าน ไปชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่บัวบุษบงได้บันทึกภาพเก็บไว้ระหว่างการเดินทางนะคะ สำหรับดอกไม้ดอกแรกนี้ก็คือดอกบัวค่ะ ได้บันทึกไว้เมื่อครั้งที่เดินทางไปยังทะเลบัวแดง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นภาพดอกบัวจากตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ บันทึกไว้ก่อนที่จะเกิดโรคระบาด โควิด สิบเก้า นะคะ และนี่ก็คือ ดอกทานตะวันบานที่เขาจีนแลจังหวัดลพบุรีค่ะเพื่อนๆ สำหรับนี่เลยค่ะ ดอกดาหลาค่ะ สวยงามนะคะ บันทึกภาพเก็บไว้จากหน้าที่พักค่ะ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะ ที่พักชื่อ บ้านสวนริมมางค่ะ และภาพเซตนี้ก็เป็นภาพจาก การไปเดินออกกำลังกายในตอนเช้าๆที่สวนช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้คือ ดอกจานหรือดอกทองกวาวนั่นเองค่ะ บันทึกไว้ตอนที่เขากำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือไม่ทราบว่าจะเรียกว่าดอกอะไรนะคะ เพราะแยกไม่ออกค่ะ ระหว่างดอกตะแบก สะเหลา แล้วก็อินทนิล ก็ ขอเรียกว่าดอกตะแบกก็แล้วกันนะคะ ก็บันทึกไว้ในช่วงที่ไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆเช่นกันค่ะ มีหลายสีสวยงามมากนะคะ เดินไปเห็นเขากำลังบานอยู่ก็อดใจไม่ไหวค่ะ ต้องยกกล้องขึ้นมาบันทึกภาพเก็บไว้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับดอกไม้ดอกนี้ชื่อว่า ดอกกัลปพฤกษ์ค่ะ สีชมพูสวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนที่ดอกนี้กำลังบานสะพรั่งนะคะ กลิ่นเขาหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเลยค่ะ และนี่ก็คือ ดอกเหลืองปรีดียาธรที่ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้ปลูกไว้ริมสระน้ำตรงข้ามกับโรงพยาบาลสุรินทร์รวมแพทย์ค่ะ สวยงามมากนะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพจากสวนลุมพินีกรุงเทพนะคะ จะเป็นภาพจากงานกาชาดค่ะ มีทั้งภาพ indoor และก็ outdoor นะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพดอกไม้เมืองหนาวนะคะ มีทั้งทิวลิปแล้วก็ไฮเดรนเยีย แล้วก็ดอกไม้อีกหลายๆชนิดนะคะ ถ่ายจากการจัดงานทิวลิปบานที่จังหวัดระยองนะคะ ซึ่ง ต้องจัดกันในห้องแอร์เลยทีเดียวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ งานนี้จัดก่อนการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะทุกคน และนี่เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ใครไปเห็นก็ต้องอดไม่ได้ที่จะต้องบันทึกภาพนะคะ เป็นภาพดอกบ๊วยสีขาวบานสะพรั่งอยู่ริมทางนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่สวน แปดสิบ ที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับดอกไม้นี้นะคะ สีสันสะดุดตาสวยงามมากค่ะ มีหลายสีด้วยนะคะ ไม่ทราบชื่อว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่เห็นสวยดีก็เลยบันทึกภาพไว้ เป็นภาพจากร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ